วันนี้เราจะตะลุยตรอกโรงหมู แนะนำ5ร้านที่ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการ JS100 all around นะครับจะพาทุกท่านมาชมยามค่ำคืนนะครับ หาของอร่อยๆทานนะครับที่ตรอกโรงหมู ผมย้ำว่าวันนี้เราจะตะลุยตรอกโรงหมู แนะนำ5ร้านที่ห้ามพลาดนะครับ กับร้านอร่อยๆที่ตรอกโรงหมูในยามค่ำคืนนะครับ ต้องบอกว่าที่ตรอกโรงหมูเนี่ยเป็นแหล่งของกินอร่อยๆเยอะแยะมากมายนะครับ แต่หลายคนจะรู้จักตรอกโรงหมูว่าจะต้องมาในช่วงกลางวันทั้งที่จริงแล้วในช่วงค่ำเนี่ยแหละนะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งของอร่อยหลาย ๆ ร้านที่กลางวันเขาอาจจะไม่ได้ขาย มีร้านอะไรที่ผมอยากแนะนำวันนี้เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ร้านแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือร้านเพ้งคั่วไก่นะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านที่ผมว่าทำคั่วไก่ได้อร่อยเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ โดยเมนูคั่วไก่ของร้านนี้นะครับ สืบทอดตำนานกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับ มีจุดเด่นความอร่อย ไม่ว่าผมกินกี่ครั้งเนี่ยรสชาติเหมือนเดิมทุกครั้ง ความอร่อยนั้นจะอยู่ที่กลิ่นหลังจากที่เรารับประทานเข้าไปจะมีกลิ่นคล้ายๆ กับกลิ่นไหม้เล็กๆอ่อนๆนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคนผัดเนี่ยทำได้ยังไงนะครับ มีกลิ่นหอมๆแบบนี้มาทุกครั้งเป็นหนึ่งในร้านที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ร้านที่2นะครับโฮเช็คมินบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ร้านนี้ทีเด็ดมากๆฮะทีเด็ดมากๆ แต่น่าสนใจตรงที่ว่าร้านนี้เนี่ยจะไม่ได้ขายแบบมีชามให้ทานที่ร้านนะครับ เขาจะเน้นไปที่การสั่งกลับบ้านเท่านั้นนะครับ ก็จะห่อให้อย่างดีนะครับ ถ้าใครอยากทานที่นี่ก็แค่บอกเฮียคนขายนะครับ เขาจะทำแบบใส่ห่อแล้วอุ้มมาให้มาวางที่โต๊ะนะครับ สามารถนั่งทานที่นี่ได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ แต่ความอร่อยไม่ได้ลดลงครับ ซึ่งจุดเด่นความอร่อยของบะหมี่เฮียเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเส้นเนี่ยมีความกรุบมากๆ และกินคู่กับกระเทียมเจียวหอมๆ แกล้มด้วยหมูแดงนะครับ อร่อยสุดๆ ต้องลองครับ ร้านนี้ต้องลองฮะ
ก็อยู่ที่หมูย่างการย่างนะครับ แล้วก็เส้นบะหมี่นุ่ม <chuckles>
เส้นบะหมี่นี่ทำเองหรือว่า
สั่งมาพิเศษครับ
สั่งมาพี่ขายมานานยังครับ
40 กว่าปีแล้วครับ
40 กว่าปีแล้วขายตรงตั้งแต่ตรงนี้เลยป่ะครับหรือว่ามาจากไหนเอ่ย
สวนกวางตุ้งครับสวนกวางตุ้งสามแยกหมอมีครับ <chuckles>
แล้วก็มาเปิดที่นี่ต่อแต่ 40 ปีแล้วนะ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
จากก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก็ต้องมาก๋วยเตี๋ยวปลาต่อเลยนะครับอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเองตรอกโรงหมูนะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนายกบให้ความรู้สึกเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมนะครับเส้นมีความนุ่มแล้วก็ทีเด็ดแน่นอนที่สุดนะครับอยู่ที่ลูกชิ้นปลาทำเองถามความรู้สึกผมก็คือมันอาจจะไม่ได้เด้งกรุบกรอบเหมือนลูกชิ้นปลาทั่วไปแต่ว่ามีความแน่นกำลังดียังไงลองสักหนึ่งชามนะครับ ถัดมาคือร้านข้าวมันไก่ตรอกโรงหมูนะครับผมยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้กะจะทานข้าวมันไก่นะครับก็ดูหน้าตาภายนอกอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับก็คิดว่าเป็นร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งแต่พอได้ลองเท่านั้นแหละครับรอบหน้าเนี่ยผมมาก็แทบจะต้องกินเป็นชามที่2ทุกครั้งไปนะฮะเพราะว่าความอร่อยของเขารู้สึกว่าไก่มีความนุ่มแล้วก็ข้าวกำลังหอมกำลังมันกำลังดีนะครับซึ่งร้านนี้มีความอร่อยที่ลงตัวอย่างบอกไม่ถูกนะครับโดยเจ้าของร้านบอกว่าสูตรความอร่อยนั้นเขาสืบทอดกันมาแต่เน้นที่สุดก็คือเรื่องความสะอาดของวัตถุดิบนั่นเองครับ
ขายมานานนะครับผม
ประมาณ20กว่าปีแล้วครับผม
20 กว่าปีแล้วร้านอยู่ตรงไหนครับเดิมที
ตรงนี้เขาเรียกว่าตอกโรงหมูครับถนนข้าวหลาม
มีสูตรเด็ดยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ใช้วัตถุดิบดีแล้วก็ตั้งใจปรุง
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับร้านที่ 5 นะครับที่อยากจะแนะนำก็คือก๋วยจั๊บตรอกโรงหมูซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่ผมมาทุกครั้งแล้วมีคิวยาวตลอดเลยนะครับก็ต้องอดทนนิดนึงนะฮะกว่าจะได้ทานต้องต่อแถวมีทั้งสั่งกลับบ้านแล้วก็ทานที่นี่นะครับจุดเด่นของก๋วยจั๊บตรอกโรงหมูร้านนี้นะครับจะเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสสำหรับผมว่าความเด่นอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความนุ่มของตัวเส้นนะครับแต่จะอยู่ที่ส่วนประกอบหมูกรอบเนี่ยทีเด็ดเลยใครไม่ทานก๋วยจั๊บก็กินข้าวหน้าหมูกรอบก็ได้นะครับรวมถึงตัวเครื่องในไส้นะครับล้วนแล้วแต่มีความอร่อยเฉพาะตัวลองสักครั้งซดอุ่นๆก็ได้นะครับถ้าอิ่มแล้วก็ซื้อกลับบ้านสักถุงเอาไว้กินมื้อรุ่งขึ้นก็ได้ครับ วันนี้อิ่มสุดๆเลยแหละครับก็ผมมาที่นี่หลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ยังทานไม่ครบทุกร้านซะทีเดียววันนี้เนี่ยผมแนะนำเฉพาะโซนที่อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับโอกาสหน้าอาจจะแวะไปอยู่ทางฝั่งขวาบ้างแต่จะบอกว่าใครที่เดินทางมาทานที่นี่นะครับอีกอันหนึ่งที่เห็นแล้วรู้สึกดีมากๆนะครับก็คือแทบทุกร้านเนี่ยรับแบบโครงการคนละครึ่งก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้เราได้เยอะนะครับแล้วก็ทำให้เราได้ทานหลายชามมากยิ่งขึ้น ใครที่หาของอร่อยทานในช่วงค่ำนะครับตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งเลยล่ะครับที่รายการ JS100 all around อยากแนะนำนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยครับ